สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมาแนะนำเทคนิคการทำฉากลักษณะนี้ด้วย PowerPoint นะครับ ว่าเราจะมีวิธีการทำอย่างไรนะครับ เราถึงจะได้ฉากเก๋ๆลักษณะนี้มาใช้งานนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก็จะทำการสร้างสไลด์ขึ้นมาใหม่นะครับ จากนั้นก็จะไปที่เค้าโครงว่างเปล่านะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ใช้เส้นลักษณะนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ รูปแบบอิสระรูปร่างนะครับ ใช้เครื่องมือนี้คลิกนะครับ จากนั้นคลิกลงไปที่หน้าจอ1ครั้งนะครับ ขยับเมาส์ออกมาให้เห็นเส้นลักษณะนี้ แล้วก็ดับเบิลคลิกอีก1ครั้งนะครับ เราก็จะเห็นเส้นแบบนี้ ทีนี้เราก็จะทำการเปลี่ยนสีนะครับ เพื่อให้เราเห็นง่ายนะครับ ไปที่เส้นกรอบรูปร่างนะครับ ในที่นี้จะใช้เส้นสีแดงก็แล้วกันนะครับ แล้วก็คลิกเมาส์ขวาที่เส้นนี้ แล้วไปเลือกนะครับเมนูที่ชื่อว่าการตั้งค่าเป็นรูปร่างเริ่มต้นนั่นเองนะครับ คลิกลงไป เสร็จแล้วเราก็ delete เส้นนี้ไปทิ้งได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะสร้างเส้นขึ้นมานะครับ หรือว่าให้มันโชว์เส้นนี้ขึ้นมาที่หน้าจอนะครับ โดยการคลิกเมาส์ขวาขึ้นมา จะมีเมนูที่ชื่อว่าเส้นตารางและเส้นบอกแนวนะครับ อาจจะชี้มาที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกที่คำว่าเส้นบอกแนวนะครับ คลิกลงไปแบบนี้นะครับ เราก็จะเห็นเส้นบอกแนวขึ้นมา ทีนี้นะครับให้มาที่เมนูแทรก แล้วมาเลือกตารางนะครับ เราก็คลิกตาราง จากนั้นนะครับให้เลือกตารางขนาดนะครับ9คูณ7นะครับ9คูณ7นะครับ ก็คือกว้าง 9 สูง 7 นั่นเองนะครับ แล้วเราก็คลิกลงไป1ครั้งนะครับ เราก็จะได้ตารางขึ้นมา จากนั้นให้ทำการนะครับ ย้ายตารางไปไว้มุมซ้ายบน แล้วทำการขยายตารางนะครับ ให้มาชิดเต็มหน้าจอทั้งด้านขวามือและด้านล่างพอดีนะครับ ลักษณะนี้เลยนะครับ เมื่อเราได้ตารางแล้วนะครับ ก็คลิกเมาส์ที่ว่าง1ครั้งเป็นการยกเลิกตารางนะครับ เราก็จะเห็นเส้นประตรงนี้ด้วยนะครับ เส้นบอกแนว ทีนี้เราจะเริ่มมาทำรูปลำแสงพระอาทิตย์ในลักษณะนี้ทำอย่างไรนะครับ เราก็คลิกไปที่ รูปแบบอิสระรูปร่างนะครับ จากนั้นเราจะเริ่มตรงนี้ก่อนนะครับตรงนี้นะครับ สังเกตว่ามันจะมีเส้นประแล้วก็จะเป็น ผ่าครึ่งตรงนี้พอดีนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะคลิกตรงนี้1ครั้งนะครับ เสร็จแล้วก็นะครับเลื่อนมาคลิกตรงนี้1ช่องพอดี1ช่องของตารางนะครับคลิกลงไปอีก1ครั้งนะครับ เสร็จแล้วให้ลากเส้นนี้มาที่จุดกึ่งกลางของเส้นประนะครับ พอตรงกึ่งกลางแล้วก็คลิก1ครั้งนะครับ แล้วเราก็ขยับเมาส์ลงไป1ช่องตาราง อย่างนี้ครับ คลิก1ช่องตารางนะครับ แล้วก็คลิกลงไปแล้วก็กลับมาที่จุดกึ่งกลางเหมือนเดิมนะครับ พอได้กึ่งกลางแล้วก็คลิก แล้วก็กลับไปช่องตารางแบบนี้เรื่อยๆเลยนะครับ ทุกช่องนะครับทำ1ช่องเว้น1ช่องแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็เลื่อนมา1ช่อง แล้วก็คลิก แล้วก็กลับมาที่จุดกึ่งกลางนะครับ กลับมาที่จุดกึ่งกลางตลอดนะครับ1ช่อง กึ่งกลาง นะครับ1ช่อง กลับมากึ่งกลางแบบนี้เลยนะครับ ข้างล่างก็เช่นเดียวกันครับ1ช่อง กลับมาที่กึ่งกลาง และสุดท้ายนะครับ เส้นก็จะมาเชื่อมกันนะครับ กับจุดแรกที่เรา คลิกไว้นะครับ เราก็คลิกลงไปนะครับ เราก็จะเห็นว่าทุกช่องนั้นจะได้ขนาดเท่ากันเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ค่อยลบตารางออกนะครับ คลิกที่ว่างก่อนนะครับ จากนั้นไปคลิกที่รูปตาราง1ครั้งนะครับ คลิกลงไปแล้วก็ delete ทิ้งไปเลยนะครับ เสร็จแล้วยกเลิกการแสดงเส้นบอกแนว แล้วก็คลิกเมาส์ขวา มาที่เส้นตารางและเส้นบอกแนว แล้วก็คลิกที่เส้นบอกแนวอีกครั้งหนึ่งนะครับ เส้นประบอกแนวก็จะหายไปนะครับ จากนั้นตรงนี้นะครับ เราจะใช้สีนะครับ เติมลงไปนะครับ แล้วก็คลิกลงไปที่รูปวาดของเราก่อนนะครับ ไปที่เติมสีรูปวาดนะครับ เราอาจจะใช้สีอ่อนๆนะครับ เช่นสีฟ้าก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เส้นกรอบรูปร่างเราไม่เอา แล้วก็คลิกที่เส้นกรอบรูปร่าง ไม่มีเส้นกรอบนะครับ แค่นี้นะครับ เราก็ใช้ได้แล้วนะครับ แต่ถ้าอยากได้ผืนหลัง สีเข้มนะครับ เราก็คลิกเมาส์ขวาขึ้นมา จัดรูปแบบพื้นหลังนะครับ เติมแบบทึบนะครับ แล้วก็เลือกสีที่เข้มขึ้น ลักษณะอย่างนี้ก็ได้นะครับ จากนั้นเราก็ปิดลงไปนะฮะ เมื่อเราได้ฉากหลังลำแสงพระอาทิตย์แบบนี้ เราก็สามารถที่จะนำไปตกแต่งทำเป็นฉากเป็นไตเติ้ลตามที่เราต้องการได้นะครับเช่นเราทำการแทรก รูปภาพที่เราทำการไดคัตไว้แล้วนะครับนำมาใส่นะครับ อย่างนี้นะครับ มันก็จะทำให้งานของเรานั้นน่าสนใจยิ่งขึ้นนะครับ นี่คือเทคนิคง่ายๆนะครับ ในการทำฉาก PowerPoint แบบลำแสงพระอาทิตย์นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ